สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับผมแอดมินยุทธนะครับพบกับทุกท่านนะครับ กรณีที่สอบถามเรื่องของทุเรียนนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ทุเรียนยังตัดแรกอยู่นะครับตัดเข้ามาน้อยนะครับเนื่องจากตอนนี้ทุเรียนใต้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับหรือบางส่วนอาจจะหมดแล้วนะครับตอนนี้เป็นทุเรียนของจังหวัดจันทบุรีและทุเรียนของระยองนะครับกำลังที่จะตัดแล้วก็เริ่มโตตัดแรกนะครับก็ขอให้ทุกท่านอดใจรอสักครู่นะครับผมได้คุยกับแม่ค้าหลายท่านนะครับก็หลายท่านก็บอกว่านะครับตอนนี้ก็กำลังจะนำเข้ามานะครับส่วนช่วงนี้ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับมีหลายคำถามนะครับที่ผมยังตอบเอ่อไม่หมดนะครับก็ฝากไว้ถึงแม่ค้าทุกท่านเลยนะครับที่ขายส่งทุเรียนนะครับถ้าได้ดูคลิปคลิปหรือว่าได้ได้อ่านคอมเมนต์นะครับก็ขอให้ตอบพี่น้องไปหน่อยนะครับว่าวิธีการส่งเนี่ยส่งกันแบบไหนหรือว่า มีการจัดส่งต่างจังหวัดไหมอะไรประมาณนี้นะครับมีพี่น้องของผมนะครับถามกันมาเยอะฝากไปถึงพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับ นะครับคลิปนี้นะครับให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวส่วนเรื่องของการอัปเดตผลไม้เนี่ยนะครับผมก็กำลังจะ ประสานนะครับแล้วก็กำลังจะคุยกับแม่ค้าหรือผมไปเจอที่ไหนนะครับที่เป็นน่าสนใจนะครับผมก็จะอัปเดตแล้วก็ขออนุญาตถ่ายนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับหรือมีเพจบางเพจหรือบางท่านนะครับที่นำข่าวมาเสนอนะครับที่ยังไม่มีทุเรียนมาขายนะครับอย่าเพิ่งลงเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเขาไปกันมาแล้วก็เขาไม่เจอทุเรียนนะครับนะฮะ อย่าเพิ่งลงนะครับอย่าเพิ่งลงนะครับขอให้อดใจรอกันนะครับอดใจรอสักครู่นะครับ ตอนนี้ทุเรียนกำลังจะตัดกันนะครับเพิ่งโตส่วนที่มีขายอยู่นะครับก็ราคาสูงนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับวันนี้ทักทายกันสั้นๆนะครับมีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทราบอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็มีหลายคำถามเลยนะครับเดี๋ยวขอขอเวลานะครับขอเวลาให้แอดมินได้ทำงานสักครู่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ yutthapongchanal นะครับผมจะนำเสนอแต่สิ่งที่ดีๆมีประโยชน์ให้กับทุกท่านแน่นอนครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับผมเรื่อยมานะครับแล้วก็รออีกไม่นานนะครับไม่เกินเดือนนี้นะครับแน่นอนแล้วครับทุเรียนนะครับออกมาแน่นอนเข้าสู่ฤดูกาลของทุเรียนแล้วล่ะครับ <laughs> อดใจรอนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบกินนะครับผมก็รอเช่นเดียวกันนะครับขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านครับ มีเฮงเฮงเฮงนะครับผมสวัสดีครับ